むちゃくちゃ人多いな。
結構、うん。
濡れてんのちゃうんでも。
雨上がり。
荒れてるやん。
しばらく経ってからの方がええやろ、雨上がりやし。
あ、このお寺が綺麗。入りたい。
うん、公園。
อยากจะแวะเที่ยวไปหมดแหละ แต่ว่าแบบเข้าโรงแรมก่อนเนาะ เช็คอินก่อนเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวมันจะมืด เดี๋ยวคำหาทางมาโรงแรมไม่ถูก และวันนี้เราจะพักกันที่โรงแรม Casa Foresta เป็นโรงแรมเล็กๆ ที่ความน่ารักใหญ่มาก แม่ recommend อย่างแรงค่ะ
ห้องดี ตกแต่งสวยสะอาด เตียงนุ่มดูดวิญญาณ คือน่ารักตะมุตะมิไปทั้งหมด สองเด็กก็ไม่ต้องห่วงนอนพื้นค่ะ ไม่ตกเตียง ทีวีชัดแจ๋ว แอร์เย็นฉ่ำแต่ไม่มีเวลาได้ดู ของเขิงไม่ต้องห่วงเขามีที่ให้วาง ห้องน้ำก็สวยงามตามท้องเรื่อง สบู่แชมพูมีพร้อมไม่ต้องพกมาน้ำไหลแรง
กลางคืนมีกิจกรรมให้ทำค่ะ
絶対暗くて撮れへんで。
จะอะไรล่ะคะ ดูดาวไง ทีแรกฝนมันเพิ่งตกก็นึกว่าเออมองไม่เห็นหรอกมั้ง เอ้า เห็นว่าเฮ้ย ไม่ต้องไปดอยเสมอดาวก็เห็นได้นะคะ แต่อาจจะปวดคอหน่อย
首痛いもん。
นอนหลับสบายอย่างที่บอกเตียงมันดูดวิญญาณมาก แล้วที่เลือกโรงแรมนี้ไม่ใช่แค่นี้นะคะ อีฉันเป็นคนชอบต้นไม้ค่ะ โรงแรมไหนที่มีความเขียวเยอะๆมักจะได้เงินอีฉันค่ะ
ああ、ほら、綺麗に回る。
นอกจากนั้นนะคะ ภายในตัวโรงแรมก็ยังมีคาเฟ่เล็กๆอยู่ด้วยนะ เสียดายอยากเข้าไปชิมมาก แต่ว่านี่เราถ่ายตอนเช้าร้านเขายังไม่เปิดอ่ะปะดูอาหารเช้ากันดีกว่า เป็นโรงแรมเล็กๆ ก็เลยไม่ได้มีอะไรให้เลือกเยอะค่ะ แต่ก๋วยจั๊บโคตรอร่อย อร่อยจนถ่ายไม่ทันอะถ้าใครไปแนะนำนะคะ สั่งเลยก๋วยจั๊บ แล้วพี่เจ้าของก็คือโคตรใจดีอะโอ้โหคุยแบบชวนคุยเก่งมาก นางบอกว่านี่ถ้ามาหน้าหนาวนะ เลขอากาศตัวเดียวตลอด
パンパパあれやで。卵、言った目玉焼きと。